เอ้ยสะดุ้ง
อย่างเงี้ย
ใจเย็นใจเย็น
แต่อันเนี้ยผีเข้าแผล
<laughs>
หวยออกอะไรพี่
โอ้โห
บ้าบอจริง73อ่ะทำไมเราไม่ซื้อ73
มันอะไรก็เกิดขึ้นได้อ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
บนและล่างเลยนะ
บน
ถูกนะ
ก็ดูดี
เอาก็เรียกว่า3ตัวท้าย2ตัวท้ายรางวัลที่1แล้วกัน
โอเคโอเค
ยังสิบนล่างเต็งโต๊ะยังไม่มา
ใกล้ละใกล้ละ
ใกล้ละเดี๋ยวรอคอรมออะไรออกมาเสร็จสับเรียบร้อยก่อนสลากรับลูกอีกทีนู่นนะประกาศมาค่อยว่ากันนี่หน้าจอตอนนี้เห็นไหมฮะ025873รางวัลที่1ครับ เลขหน้า3ตัว420และ800เลขท้าย3ตัว355และ544โอ้เลขเบิ้ล
อะไร อะไรก็เกิดขึ้นได้จริง
และ73ห้อยท้ายเลขท้าย2ตัวฮะ
ค่ะ
เศรษฐีใหม่ใช่ว่าจะไม่มีนะดีใจกับเขาด้วยคุณสิริวัลเลิกอุดมครับแม่ค้าขายไข่ที่ตลาดกองไทยน่าจะไปจัดรายการสัญจรที่นู่นนะเนี่ยแต่ไม่รู้จะเจอแม่ค้าเศรษฐีท่านนี้หรือเปล่า
พี่ก็เรียกร้องสปาจีนเชียว
ปาจีนแค่ปากซอย
อ๋อเหรอเรียนเชิญเลยค่ะ
สิงคโปร์กับญี่ปุ่นยังหลังบ้านเลย
นี่แกถูกรางวัลที่1 6 ล้านบาท นี่แต่แซวด้วยนะเนี่ยฉันถูกรางวัล6 ล้านบาทแต่ผัวฉันกลับบ้านไม่ถูกแล้วตอนนี้
จ้า
แซวเก่ง
แซวเก่ง
แล้วทันทีที่รู้ถูกหวยเนี่ยนะโอ้ไม่มีกระจิตกระใจขายไข่แล้วเอาไปเลยไหนมาต่อแถวเข้าคิวเอาไปเลยใครเป็นแม่ค้าก็เอาไปคนมาซื้อก็เอาไปเลย
แจกไข่
50 ลังหมดเลย นะรีบไปขึ้นเงินรีบเอาไปเลยรีบไปขึ้นเงิน
อ๋อนึกว่าแบ่งปันที่แท้ว่าอยากไปขึ้นหวยเร็ว
ๆไปขึ้นหวยรางวัลที่1เร็วๆแล้วแกก็บอกว่าไม่ต้องเสียใจนะถ้าใครที่ยังไม่ได้นะ
อันไหน
เดี๋ยวฉันไปขึ้นเงินมาเสร็จสับแล้วจะมาแจกอีกลำรถหนึ่ง
อุ้ย น่ารักจังเลย
แล้วก็เลยอดไม่ได้ไปถามว่าเฮ้ยเป่าเลขเด็ดมาจากไหนทำไมมาโดนจะจัง6 ล้านอย่างนี้บอกว่าแม่ของเธอฝันถึงป้าที่ตายไปบอกให้ซื้อเงาะ3 กิโลและป้าที่ตายไปอายุ87ก็เลยเอา3 กิโลมาบวกกับ87ก็ได้873อ่ะ
เข้าใจคิด
เข้าใจสลับ เข้าใจโต๊ดเนาะ
ลองฟังแกหน่อยครับเศรษฐีใหม่
มีคนดีใจกันใหญ่เลยเงิน6 ล้าน
ไ
ข่ไม่หวงแผงมองแผงอยู่เลย
แจกไข่ไป
หมดแล้วหมดร้านเลย
กี่ฟองครับกี่ฟอง
ทั้งตลาดอ่ะเดี๋ยวแจกใหม่เดี๋ยวแจกคัน10 ล้อเดี๋ยวแจกใหม่แม่บอกว่าป้ามาบอกว่าให้ซื้อเงาะ3 โล
แล้วยังไงต่อฮะ
ก็ป้าอายุ87ตอนเสีย แล้วเงาะ3 โลก็3873
โอ้โหดีใจด้วยแบบหัวเราะอร่อยเลยนะ อุดรธานีก็เฉกเช่นเดียวกัน ลุงกับป้าดีใจด้วยนะคะลุงปีชากับป้าหนูสินค่ะโชว์ให้นักข่าวเลยฉันถูกหวยคุณนักข่าวฉันเอาแน่ๆหอมแก้มรักเอ่ยอะไรเอ่ยนะเลขที่ซื้อก็คือคุณป้าเล่าให้ว่าคือฝันไง ฝันว่าไปยกยอได้ปลา 3 ตัวเป็นปลาใหญ่บักเท่าแขนเลยนะได้มา3 ตัวก็เลยมาตีเลข873เหมือนกันนะไปที่แผงหวยเผอิญเห็น2ใบค่ะแต่แบ่งให้คนอื่นไปใบหนึ่งเพราะอยากให้ได้โชคเหมือนกันแกก็เลยเอามาใบหนึ่งได้มา6
อืม
ล้านค่ะ
อืม
อีกคนก็ได้ไปด้วยไม่รู้ใครเหมือนกันนะ
ค่ะ
ป้าบอกจะเอาไปใช้หนี้ที่เหลือเก็บไว้ทำบุญแล้วก็เก็บไว้กินใช้บั้นปลายชีวิต
กำลังงงว่าแกตีเล้ขยังไงเนี่ยปลาไหลปลาหลดตัวเท่าแขน3ตัว
โอ อ่า
มาเป็น873ได้ไง
นั่นน่ะสิป้าแกคงบวกอายุแกมั้งคือลุงอายุ71แกอายุ67อ่ะมี7ก็ซื้อ7ป้า
อืม โอ้มันก็โยงใหญ่กันได้หมดนะ
ประมาณนั้น
พอคนถูกแล้วไอ้อย่างนั้นก็ใช่ไอ้อย่างนี้ก็ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะไปต่อที่นครราชสีมาโอ้ยผลปรากฏคนโชคดีถูกรางวัลที่1รับไป6ล้านอีกเหมือนกันค่ะแม่มณีพลยางนอกนะคะหน้าบ้านเลยดีใจกันทั้งบ้านเลยอ่ะไปเที่ยวมาแถวแถวงานสักการะพระธาตุนาดูนค่ะที่มหาสารคามเนาะเดินเที่ยวอยู่พ่อค้าลอตเตอรี่ยื่นให้เลยเอาใบนี้เอาใบนี้ไม่รู้เรียกคุณนายหรือเปล่าเพราะเราเคยตกหลุมพ่อค้านะคุณนายคุณนาย
นะ พอเรียกปุ๊บก็ซื้อซะ
ซื้อซะแป๊บหนึ่งก็ไม่ถูกนะเจอมาหลายงวดแล้วแต่ว่าเนี่ยคุณแม่มณีเนี่ยได้รางวัลใหญ่เลยนะคะหลังจากที่พ่อค้าลอตเตอรี่เขายื่นให้อะค่ะจากนั้นก็ไปกราบสักการะองค์พระธาตุไงแล้วก็บอกด้วยนะบอกถ้าถูกรางวัลที่1ฉันจะกลับมาที่นี่อีกครั้งและจะไปทำบุญเลย9วันเลยสุดท้ายถูกจริงๆและมีหลานจะคลอดอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยถือได้ว่ารับขวัญหลานไปเลยนะคะนี่ค่ะส่วนหนึ่งก็จะเอาไปใช้หนี้ด้วยค่ะ นี่บ้านคนที่ถูกเป็นแบบนี้ยังไม่หมดที่โคราชนี่คนนี้ก็เป็นอดีตเจ้าอาวาสที่วัดหนองระเวียงค่ะเนี่ยทางด้านของคุณสมานพันรำนะคะอายุ72ปีค่ะมาลงบันทึกประจำวันด้วยนะคะเพราะว่าถูกรางวัลที่1รับเงิน6ล้านบาท
ดีใจด้วยนะคะลุง
ศึกออกมาปุ๊บช่วยเมียทำไร่ทำนาโอ้โหแล้วชอบซื้ออยู่แล้วไงลอตเตอรี่อ่ะลองเสี่ยงดูซะหน่อยงวดหนึ่งเนี่ยถามคุณลุงซื้อกี่ใบอ่ะ 3-4 ใบต้องมีอ่ะงวดนี้โอ้โหถูกรางวัลที่1อ่ะเป็นทุนทำนาแล้วก็ค้าขายต่อไปค่ะ
ครับส่วนสลากดิจิทัลครับแอปเป๋าตังนะมีใครเป๋าตุงมั่งดูซิ งวดวันที่16มีนาน่ะ8คนนู่นนะถูกรางวัลที่1ทั้งหมด18ใบรวมเป็นเงิน108ล้านบาทนะฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาก็เฉลี่ยออกมาว่าเอาใครถูกกี่ใบบ้างมีคนถูก1ใบ1คน2ใบ1คน5ใบ1คน5ใบนี่ก็30ล้านนะ
ว้าว
เนี่ย1คนอีกคนหนึ่งถูก10ใบคุณเอ้ย
60 ล้าน
60ล้าน เนี่ยถ้าโปรโมทนิดหนึ่งหอบสตุ้งสตังเป็นปึกปึกปึกนะเอาไปวางถึงหน้าบ้านนะนี่คนแห่ซื้อเป๋าตังอีกเยอะเลย
จริงนะคะก็เพิ่มโควต้ากันไปนี่6 โมงเช้าพี่ก็อย่าลืมเข้าไปในแอปล่ะ
ไม่จ๊ะ
อ้าวก็
ต้องเสี่ยง
งวดใหม่ไง
อ๋อต้องอ๋อไปเสียตังค์
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง